บทสาธยายเรื่อง กิเลสละเอียด เครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็น ตอนที่1บทนำ รู้จักเครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็น เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนและความสังเกตอย่างยิ่ง เพราะเรากำลังจะเข้าไปสำรวจดินแดนที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจของเรา ดินแดนที่ซึ่งมีเครื่องผูกมัดอันทรงพลัง แต่เรากลับมองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่า อาตมาขอตั้งชื่อบทสาธยายชุดพิเศษ10ตอนจบนี้ว่า กิเลสละเอียด เครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็น โยมทั้งหลายคงคุ้นเคยกับชื่อของแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพกิเลสเป็นอย่างดี นั่นคือ โลภะ โทสะ และโมหะ ซึ่งเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งปวง แต่ในกองทัพนั้นไม่ได้มีเพียงแม่ทัพใหญ่ ยังมีเหล่าเสนาธิการ เหล่าหน่วยสอดแนม ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความละเอียดอ่อน และทำหน้าที่ผูกมัดเราไว้ในวัฏสงสารได้อย่างแนบเนียน กิเลสเหล่านี้เองที่เราเรียกว่ากิเลสละเอียด ในบทสาธยายชุดนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครหลัก3กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือ ทิฏฐิ หรือกับดักแห่งความเห็นผิด กลุ่มที่สองคือมานะ หรือเงาของอัตตาที่คอยเปรียบเทียบอยู่เสมอ และกลุ่มสุดท้ายคือ ถีนมิทธะ หรือลมโคลนที่คอยดูดกลืนความเพียรของเรา เป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้คือ การนำเอากล้องจุลทรรศน์แห่งปัญญา มาส่องดูพฤติกรรมและกลไกการทำงานของกิเลสเหล่านี้ทีละตัว เราจะไม่ได้เพียงแค่ท่องจำชื่อของมัน แต่เราจะวิเคราะห์ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีหน้าตาและอาการเป็นอย่างไร และมันสร้างอุปสรรคต่อการเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ของเราได้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้รู้จักศัตรูที่แท้จริง และสามารถหาหนทางที่จะรับมือกับมันได้อย่างถูกต้อง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทนำนี้คือ 1. กิเลสมีทั้งระดับหยาบและระดับละเอียด เปรียบเสมือนโรคภัยไข้เจ็บ โรคบางอย่างแสดงอาการชัดเจน เช่น มีไข้ ตัวร้อน ไอ จาม นี่เปรียบได้กับกิเลสหยาบ เช่น ความโกรธที่แสดงออกมาชัดเจน แต่โรคบางอย่างกลับไม่แสดงอาการใดๆ มันค่อยๆกัดกินทำลายร่างกายเราอยู่เงียบๆ นี่เปรียบได้กับกิเลสละเอียด เช่น มานะหรือทิฏฐิ มันทำงานอยู่ในใจเราตลอดเวลา แต่เรากลับไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา การไม่รู้จักกิเลสละเอียดเหล่านี้จึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง 2. การไม่รู้จักกิเลสละเอียด คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า นักปฏิบัติหลายท่านอาจจะรักษาศีลได้ดี ระงับความโกรธได้ในระดับหนึ่ง แต่กลับรู้สึกว่าการปฏิบัติของตนย่ำอยู่กับที่ หรือไปต่อไม่ได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าท่านกำลังถูกเครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็นนี้ร้อยรัดเอาไว้อยู่ อาจจะติดอยู่ในกับดักแห่งความเห็นของตนเอง หรืออาจจะถูกเงาแห่งมานะ ฉุดรั้งไว้ไม่ให้เกิดความนอบน้อม การไม่รู้จักศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่เหล่านี้ทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้อย่างแท้จริง 3. การเรียนรู้คือขั้นแรกของการละ ในทางธรรม เราไม่สามารถที่จะละหรือปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่รู้จักได้ การที่เรามาศึกษาเรื่องกิเลสอย่างละเอียดเช่นนี้ ไม่ใช่เป็นการฟุ้งซ่าน แต่เป็นขั้นตอนแรกของปัญญา คือการนำสิ่งที่เคยอยู่ในความมืดมิดออกมาสู่ที่สว่าง เมื่อเราเห็นหน้าตาของมันชัดเจนแล้ว เราจึงจะรู้เท่าทันเมื่อมันปรากฏขึ้นในใจ และเมื่อรู้เท่าทันบ่อยๆเข้า กำลังของมันก็จะค่อยๆอ่อนลง และเราก็จะสามารถละมันได้ในที่สุด นี่คือภาพรวมของการเดินทางที่เรากำลังจะเริ่มต้นกัน เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความตั้งใจและความพิจารณาอย่างยิ่ง ในตอนต่อไป เราจะเริ่มต้นการเจาะลึกกิเลสละเอียดตัวแรก ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญและอันตรายที่สุด นั่นคือ ทิฏฐิ กับดักแห่งความเห็นผิด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร